ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโวลีก ลีกประเทศเกาหลีใต้ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ระหว่างทีมฮุนไดฮิลล์สเตท ทีมของน้องสองวิภาวี ศรีทอง พบกับกิมชอนไฮพาร์ค ทีมของโมเม ชนัชชา สุขสุด การแข่งขันผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลล์สเตททำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-1 เซต ด้วยคะแนน 25 ต่อ 19 17 ต่อ 25 25 ต่อ 17 และ 25 ต่อ 16 ชัยชนะนัดนี้ทำให้ฮุนไดฮิลล์สเตทมี 32 คะแนน ขึ้นไปรั้งอันดับ 2 ของตาราง ด้วยผลงานชนะ 10 แพ้ 4 ไล่จี้จ่าฝูงเหลือเพียง 1 คะแนน โดยนัดนี้น้องสองวิภาวีทำได้ 10 คะแนนและคว้า MVP ไปครอง ส่วนน้องโมเม ธนัชชา สุขสุดทำไป 5 คะแนน